ปัจจุบันมหาวิทยาลัยในประเทศไทย ได้มีการใช้ Digital Transcript หรือผลการศึกษาในรูปแบบ Digital มากยิ่งขึ้น เนื่องจากมีความสะดวก ปลอดภัย และทันสมัย นักศึกษาสามารถเข้าถึง Digital Transcript ของตนเองได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านระบบอินเทอร์เน็ต โดยไม่ต้องขอและรอรับทรานสคริปต์แบบกระดาษจากมหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยศรีปทุมของเราเนี่ยเน้นในเรื่องของ Digital Transformation มานานนะครับในทั้งเรื่องของการจัดการเรียนการสอน แล้วก็ service การบริการต่างๆสำหรับนักศึกษาและก็บุคลากรนะครับและบริการต่างๆที่เราให้กับนักศึกษาก็ทำออนไลน์ทั้งหมด นักศึกษาสามารถเข้าไปออนไลน์ แล้วก็ ดำเนินการเรื่องต่างๆ ได้ด้วยตัวเองเนี่ย มานานมากนะครับ เพราะฉะนั้น Digital Transcript นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ยกระดับในเรื่องนี้ขึ้นไปอีกนะครับทำให้เกิดความสะดวกกับ นักศึกษาและก็ส่วนงานต่างๆ ที่ใช้บริการเนี่ยเป็นอย่างมากนะครับ
การใช้ Digital Transcript นั้นตอบโจทย์ วิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่ามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนั้นเนี่ยมีโครงการที่จะเป็น Smart University เพราะฉะนั้นเราจะเข้ายุค Digital ทั้งหมดนะคะ เราก็ยินดีที่จะทำ Digital Transcript เพราะว่าเราก็เป็นนำร่องแรก ๆทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ว Digital Transcript นั้นเนี่ยทำให้นิสิตนะสามารถเข้าสู่ตัว Transcript ได้อย่างง่ายดาย อันนี้ตอบโจทย์อย่างยิ่งนะคะ เพราะตัวนิสิตเองสมัยนี้นะคะเขาก็เป็นยุค Digital ทุกอย่างออนไลน์หมด เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องไม่ต้องเสียเวลามาที่มหาวิทยาลัยที่จะต้องมาขอ transcript ที่เป็นกระดาษนะคะเขาก็สามารถจะออนไลน์ขอมาได้นะคะ แล้วเราก็ส่งไอ้ตัว Digital Transcript ให้เขา
จริงๆ เรื่อง Digital Transcript เนี่ยเราทำมาสักประมาณ 3 ปีแล้วนะฮะ ก็ย่างเข้าปีที่ 3 แล้ว ก็ณปัจจุบันเนี่ยมีมหาวิทยาลัยเป็นสถาบันอุดมศึกษาในประเทศเนี่ยประมาณ 80 แห่งที่ เข้าสู่ระบบที่ทำ Digital Transcript จริงพอเราเริ่มทำ Digital Transcript นะฮะทางอวเองก็ร่วมกับหน่วยงานที่ทำงานร่วมกันอย่าง DGA เนี่ยนะฮะก็พยายามโปรโมทแล้วก็ผลักดันที่จะให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยใช้ Digital Transcript สำหรับการ Recruit การรับนักศึกษานะครับก็มีทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่ตอนนี้ก็จำนวนก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับถ้าอย่างเป็นหน่วยงานภาครัฐเองก็อย่างเช่นกพ.
นะครับหรือถ้าเป็นภายในกระทรวงก็สวทชสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งชาตินะครับแล้วก็ตลาดหลักทรัพย์นะกลต.อย่างนี้เป็นต้นถ้าเป็นภาคเอกชนก็อย่างเช่นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับหรือแม้กระทั่งในสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหอการค้าไทยเนี่ยก็จะมีภาคเอกชนที่ใช้ Digital Transcript ก็อยากจะเชิญชวนสถาบันอุดมศึกษาทั้งรัฐและเอกชนที่ยังไม่ได้ทำ Digital Transcript เนี่ยเข้ามาสู่กระบวนการนี้นะครับและทางอวเองทาง DGA เองเนี่ยก็จะช่วยสนับสนุนเพื่อที่จะให้เทคโนโลยีหรือองค์ความรู้เหล่านี้ไปยังมหาวิทยาลัยต่างๆเพื่อที่จะสามารถทำให้ได้ 100% แล้วก็มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อการวางแผนกำลังคนของประเทศในอนาคตครับ
เป็นสิ่งที่สะดวกมากนะคะ แล้วก็ประหยัดทุกๆทางนะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนมหาลัยต่างๆ ให้เข้าโครงการนี้ ซึ่งสพอวสนับสนุนอยู่แล้ว ถ้าทุกมหาลัยทำอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงไป ประเทศเราก็จะเข้าสู่ ยุค Digital ได้อย่าง 100% ค่ะ